สำนักงานเกษตรอำเภอบ่อเกลือ กรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ การส่งเสริมการผลิตพริกจินดาแดง อำเภอบ่อเกลือ อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน มีพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ลาดชัน มีพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำเพียงเล็กน้อย พื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ตำบลบ่อเกลือใต้ บริเวณริมแม่น้ำมาง ซึ่งส่วนใหญ่เป็นนาข้าว แม่น้ำมางเป็นแม่น้ำสายเล็กๆ ที่มีน้ำหล่อเลี้ยงตลอดทั้งปี ทำให้เกษตรกรสามารถทำการเกษตรได้ในช่วงฤดูแล้ง พืชฤดูแล้งหรือพืชหลังนาที่เกษตรกรนิยมปลูกได้แก่ ข้าวสาลี พืชผักสวนครัว และพริกจินดาแดง พริกจินดาแดงเป็นพืชที่สามารถสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรในช่วงฤดูแล้งได้เป็นอย่างดี มีเกษตรกรผู้ปลูกพริกจินดาแดงประมาณ ห้าสิบ ราย อยู่ในพื้นที่บ้านผาคับ หมู่ที่สอง บ้านผักเฮือก หมู่ที่สี่ บ้านนาคอก หมู่ที่หก และบ้านนาเปลือง หมู่ที่เจ็ด ตำบลบ่อเกลือใต้ อำเภอบ่อเกลือ จังหวัดน่าน ทางสำนักงานเกษตรอำเภอบ่อเกลือ ได้เล็งเห็นความสำคัญของการผลิตพริกจินดาแดง ซึ่งเป็นพืชที่สร้างรายได้ให้แก่กลุ่มเกษตรกร จึงได้เข้าไปสนับสนุน ส่งเสริมการผลิตพริกจินดาแดงให้แก่กลุ่มเกษตรกร โดยสำนักงานเกษตรอำเภอบ่อเกลือ ได้เข้าไปอบรมให้ความรู้แก่กลุ่มเกษตรกรในเรื่องต่างๆ ดังนี้ ในด้านการผลิต ได้อบรมให้ความรู้ในการเลือกพื้นที่ปลูก การเตรียมพื้นที่ปลูก และการเตรียมดินฆ่าเชื้อก่อนปลูก เพื่อป้องกันและลดความเสี่ยงในการเกิดโรค รวมไปถึงการให้ปุ๋ยและธาตุอาหารอย่างถูกวิธีและเหมาะสมตามช่วงการเจริญเติบโตของพริกจินดาแดง เยี่ยมเยียนแปลงผลิตอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้คำปรึกษาแก่กลุ่มเกษตรกร เพื่อติดตามสถานการณ์โรคที่อาจเกิดขึ้นได้ ส่งเสริมและสนับสนุนให้เกษตรกรทำกับดักกาวเหนียว เพื่อกำจัดแมลงศัตรูที่ก่อให้เกิดโรคและความเสียหายแก่ผลผลิต
ส่งเสริมและสนับสนุนการติดตั้งกับดักแมลงวันทองในแปลงผลิตพริกจินดาแดงให้แก่กลุ่มเกษตรกร เพื่อลดความเสียหายจากการเข้าทำลายผลผลิตพริกจากหนอนแมลงวัน และช่วยเพิ่มผลผลิต เพิ่มคุณภาพผลผลิตพริกจินดาแดง ส่งเสริมและสนับสนุนให้เกษตรกรตรวจวิเคราะห์ดิน เพื่อให้ทราบคุณภาพของดิน และสามารถเลือกใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน ทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายและลดต้นทุนการผลิต และยังสามารถใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด สนับสนุนการเก็บตัวอย่างพริกจินดาแดงส่งตรวจสารพิษตกค้าง เพื่อรับรองคุณภาพและความปลอดภัยให้แก่ผู้บริโภค เพื่อความมั่นใจและยกระดับคุณภาพสินค้าพริกจินดาแดง
ปัจจุบันเกษตรกรจำหน่ายผลผลิตพริกสดให้แก่สหกรณ์การเกษตร หากในอนาคตมีเกษตรกรปลูกพริกจินดาแดงเพิ่มขึ้น ทางสำนักงานเกษตรอำเภอบ่อเกลือก็เตรียมแนวทางในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร โดยหากมีการปลูกเพิ่มขึ้นและกระทบต่อราคาผลผลิต ทางสำนักงานเกษตรอำเภอบ่อเกลือก็มีแผนที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรแปรรูปผลผลิตพริกสดเป็นพริกแห้ง เพื่อแก้ไขปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำต่อไป สำนักงานเกษตรอำเภอบ่อเกลือ กรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์